สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็สิมาแนะนำวิธีการซ่อมเกิบบูทเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เกิบบูทเฮาใส่ไปโดนๆเนาะครับเนาะก็สิเกิดการชำรุดเสียหายก็สิได้ทำการซ่อมแซมแล้วครับพี่น้องเพิ่นได้แตกได้ขาดครับ โดยที่เฮาบ่ต้องไปซื้อคู่ใหม่เลยนะครับ พี่น้อง บ่ต้องไปซื้อคู่ใหม่ครับเฮาซ่อมแซมเอาครับ นะโดยที่บ่ต้องไปซื้อคู่ใหม่เลยบ่ต้องสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นะครับเฮามีวิธีซ่อมแซมลงทุนบ่กี่บาทครับ บ่ต้องเอาทิ่มครับพี่น้องเอามาซ่อมแซมเอาครับนี่ครับ ลักษณะเพิ่น สิเป็นจังซี่นะครับนี่ นี่เพิ่นสิแตกอ้าวออกมาจังซี่ครับ นี่สิแตกอ้าวออกมาจังซี่ครับ พี่น้อง น้ำที่เขานี่ครับบัดนี้ยามเฮาไปใส่ลุยน้ำ นะ เฮาก็สิมาซ่อมครับบัดนี้ นี่อีกหมองหนึงครับ เป็นปองอยู่ไสล่ะ นี่ครับปองหนึ่งหูน้อยๆหรอกครับอยู่นี่เป็นสองปองครับสองปองน้อยนี่ อยู่นี่ละนี่ ก็สิ ซ่อมเพิ่นครับ วิธีซ่อมสิพามาเฮ็ดเฮ็ดจังไดครับ พี่น้องจังมาติดตามรับชมกันครับ เทน้ำเข้าไปเลยครับ พี่น้อง นี่ครับ ห้ามไหลออกเลยครับนี่ นี่ครับ คือหัวครับกันจังซี่ไปใช้งานบ่ได้ครับ เฮาสิมาซ่อมแซมหม้องนี้แหละครับบัดนี้พี่น้อง นี่ครับสิซ่อมแซมหม้องนี้ละอ่า นะ ยามเฮาเอาไปใช้งานก็ใช้งานบ่ได้ครับ พี่น้องนี่ บ่สามารถที่ใช้งานได้คันบ่ได้ลงน้ำนี่ก็ใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่าคันลงน้ำนี่คือ ก็บ่เป็นตาใช้ล่ะครับ พี่น้องคันหัวจังซี่น้ำก็เข้า เนาะครับเนาะ เอ้า ผมสิมีวิธีการซ่อมแซมจังได พี่น้องจึงไปติดตามรับชมเบิ่งนำกันครับ ครับพี่น้อง หลังจากที่เทน้ำออกแล้วเซ็ตตากแดดไว้ให้แห้งเรียบร้อยแล้วครับ เราก็สิมาทำการซ่อมแซมเลยครับ พี่น้อง นี่ครับ อืมแห้งแล้วเด้อครับย้ำว่าต้องให้แห้งเด้อครับนี่ รองเท้าบูทเราต้องให้แห้งสนิทครับ พี่น้องจึงสิสามารถเฮ็ดได้นะครับ นี่ อุปกรณ์เราก็มีซ้ำนี่แหละครับ พี่น้องนี่กาวฮ้อนครับกาวฮ้อนหลอดหนึ่งคันมันซื้อไหมก็ยี่สิบบาทครับ กับเศษผ้าธรรมดาของครับเศษผ้าเสียผ้าขาดนี่แหละครับ หรือเศษผ้าหยังก็ได้ กับผ้าขี้ริ้วนี่แหละครับ นี่เป็นผ้าขี้ริ้วเขานั่นแหละครับ พี่น้องว่าเป็นผ้าอันไหนดอก ว่าเป็นผ้าวิเศษหยังดอก <laughs> เป็นผ้าขี้ริ้วธรรมดาเขาครับ ก็มีซ้ำนี่ครับเขาสิเอามาตัดครับนี่เป็นผ้าขี้ริ้วธรรมดา อันนี้คือผมได้ทำการตัดไว้แล้วครับ พี่น้อง สองชิ้นครับ อันนี้ก็สี่ชิ้นใส่ ใส่นี่ครับนี่ใส่นี่ชิ้นนี่ คือวัดไว้แล้วครับ ชิ้นนี้ก็สิแปะใส่นี้ครับ ประมาณนี้แหละครับ พี่น้องเดี๋ยวมารับชมน้ำกันครับ การตัดผ้านี่เขาก็ต้องตัดให้ยาวให้ใหญ่กว่า กว่า กว่าหูเด้อครับกว่าปองที่มันนั่นขาดไหมครับนี่ลักษณะจังซี่ ปองนี่แม่นบ่ครับนี่เพิ่นขาดประมาณนี้เขาก็ต้องเอาผ้ายาวกว่านะครับก็เดี๋ยวมาอยู่ลักษณะนี้ครับพี่น้อง นี่ครับพร้อมที่ทำการแล้วเด้อครับนี่มัน นี่ครับยืดเอาผ้าแปะให้ใหญ่ให้ยาวกว่าหูที่เพิ่นขาดว่าหั่นนะครับ นี่ครับพร้อมแล้วครับนี่ถือว่าพร้อมเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็กาวหยอดเลยครับพี่น้องมัน กาวหยอดเลยครับ กาวฮ้อนเฮานี่แหละครับพี่น้องหยอด บ่ยากครับเฮ็ดง่ายๆ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ กาวฮ้อนหยอดเข้าไปเลยครับ นี่ เพิ่นก็สิไปทำปฏิกิริยาดอกครับพุ่นกาวฮ้อน เพิ่นสิไปทำปฏิกิริยากับอั่นความฮ้อนของกาวนี่ไหมครับ เพิ่นสิไปทำปฏิกิริยากับผ้ากับ อันนี้ครับ อืม หยอดเข้าไปเลยครับเรียบร้อยครับประมาณนี้เลยครับนี่ บ่ยากครับบ่ยากพี่น้องสามารถเฮ็ดเองได้ง่ายๆเลยครับ อ่า บ่ต้องไปทิ่มครับนี่ ความร้อนของกาวเพิ่นสิไปทำปฏิกิริยาเชื่อมกันให้ผ้ากับหนังของรองเท้านี่ เชื่อมติดกันครับพี่น้อง เพื่อความสบายใจมั่นใจก็หยอดยาวๆเลยครับพี่น้องหยอดมายาวๆเลย อืม หยอดมาเลย หยอดจนทั่วผ่านนะครับ หยอดมายาวๆให้ครับสุดท้ายแล้วเพิ่นสิมาอยู่จังซี่ครับ หยอดจนทั่วผ่าเลยเรียบร้อยแล้วเด้ครับ ถือว่าเรียบร้อยแล้วเด้ครับบัดนี้ก็ยังทางนี้แหละครับบัด นี่ครับ ทางนี้ก็ยืดออกมาอีก บ่เน้นสวยงามนะครับพี่น้องเส้นเน้นใช้งานได้ <laughs> เน้นใช้งานได้ครับพี่น้อง นี่ครับหยอดเข้าไปเลย โอ้ยควรฝดออกออกครับเพิ่นทำปฏิกิริยากับผ้า มันไปไหม้ผ้านะครับโอ้ยห้ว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 ยไหม้ฮอดมือคนบัดนี้โอ้ยเกียบเนาะโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ข้าแต่อันเว้าหลาย บ่เบิ่งมือเจ้าของ เกียบติดไปน้ำเกือบบวดบ่ครับบัดนี้มือก็ได้ <laughs> หยอดไปเลยครับพี่น้องหยอดไปเรื่อยๆ ตามความพอใจครับหยอดไปจนมันอยู่หุ่นละครับ นั่น ถือว่าอยู่เลยเด้อครับนี่ครับนี่หยอดไปเลย หยอดไปเลยหยอดไปเลยนี่ครับ พี่น้องเห็นบ่เนาะ นี่ครับนั่นก็สิได้ประมาณนี้เลยครับพี่น้อง อยู่เลยเด้ครับนี่ปองนี่ เดี๋ยวยังอีกปองหนึ่งครับบัดนี้ ปองน้อยๆนี่ครับ นี่ยังอีกปองน้อยอยู่ใส่ละเปลี่ยนทางขึ้นมาก่อน นี่ครับเขาทาบไปเลยนี่ตัวนี้ปองนี่ นี่ครับปองนี่น้อยๆนี่ เห็นห้อยอยู่นี่ แปะไปเลยครับ แปะไปแล้วก็กาวหยอดอีกคือเก่า เหมือนเดิม นี่ครับ โอ้ควันมันฟดออกออกอยู่ครับพี่น้องคน หยอดเข้าไปเลยแน่แน่แน่สิติดมือเจ้าของอีกละ นี่ครับหยอดเข้าไปเลย อยู่เลยเด้อครับพี่น้องนี่อยู่แล้ว นั่นกาวบ่เบิดเพราะหยังครับหลอดนี่ ผมใส่มาจักว่าจักเทียล่ะจักว่าใส่อันไหนเนี่ย อันนี้เปรียบไปกาวบ่เบิดเพราะ ห้าบาทย้อนครับหยอด ซ่อมตัวนี้คันเขาไปซื้อไม่ก็หลายตังค์เลยครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เอามาซ่อมแซมเอานี่แหละครับพี่น้อง อืม ก็สิพบเป็นประโยชน์อยู่ดอกตีครับพี่น้องเนาะ เป็นทางเลือกหนึ่งครับพี่น้องที่ผมนำมาเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งเพื่อเป็นตัวเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนั่นนะครับบางทีพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นฮู้แล้วผู้เพิ่นเคยเฮ็ดแล้วก็ ขอไว้เด้อครับย่อไว้เหนือหัวคือเก่านั่นล่ะอันนี้ก็เป็นความฮู้ของผมซื่อๆดอกที่มาแนะนำแบ่งปัน ให้สำหรับผู้บ่ทันฮู้นะครับสำหรับพี่น้องน้องนุ่งที่บ่ทันฮู้จัก นะครับว่าเฮ็ดจังซี่ล่ะบางคนเพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นก็เอาทิ่มโลดนั่นนะครับต่อไปนี้คันมาเห็นคลิปนี้แล้วก็บ่ต้องเอาทิ่มครับพี่น้อง ถ้าไม่เห็นคลิปของผมนี่แล้วบ่ต้องเอาทิ่มเลยครับเฮ็ดตามผมบอกนี่ล่ะนี่ล่ะ จังสิอยู่ อันนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปทดสอบเบิ่งครับไปทดสอบอันเทน้ำใส่เบิ่งว่าเพิ่นสิอยู่บ่ครับ เดี๋ยวไปทดสอบน้ำกันเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องว่าสิได้ผลบ่ครับ เดี๋ยวผมเทน้ำลงครับ เทน้ำลงไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มิดอิงติ่ง นี่ครับ เทน้ำลงไปเรียบร้อย บ่มีหยังครับบ่ออกอยู่ <laughs> ได้ผลดีครับพี่น้องได้ผลดีเลยครับพี่น้อง ซึ่งก็ได้ทดสอบไปแล้วเนาะครับเนาะว่าได้ผลอีหลีครับพี่น้อง ผมก็เฮ็ดแต่วิธีนี้แหละครับรองเท้าบูทผมแตกครับ แตกจนว่าสิเกินเยียวยาอีหลีพุ่นละครับก็คือแตกพื้นครับนั่นนั่นก็จะเฮ็ดยากเนี่ยถ้าแตกขอบข้างอย่างที่ครับบ่มีปัญหาครับ นี่ครับถ้าแตกขอบข้างอย่างที่คือคือบ่มีปัญหาแต่ว่าคันแตกพื้นอย่างที่ก็ยากยากแน่ครับ เฮ็ดยากก็ สมควรสิซื้อใหม่ครับ แต่ว่าคันมองนี่เขาก็ซ่อมแซมเอานิดๆหน่อยๆพอได้ใช้ไปก่อนน่ะนะครับพี่น้องก็ใช้ได้โดนอยู่เด้อครับนี่ เฮ็ดจังซี่แล้วได้ใช้อีกได้โดนครับใช้ได้โดนกว่าเฮาสิได้ซื้อ ไม่แตกอีกก็ซ่อมอีกแล้วครับนี่เฮ็ดคือจังผมพาเฮ็ดวังหันนี่แหละครับพี่น้องจนกว่าสิยับเยินพู้นล่ะครับ <laughs> จนกว่าสิยับเยินซ่อมบ่ได้อีหลีครับจังซื้อใหม่ ฝากไว้ให้พี่น้องได้พิจารณาเบิ่งครับเพื่อเป็นทางเลือกหนึ่ง นะครับ ก็อาจสิบ่แม่นวิธีที่ดีเด้ครับนี่เป็นอีกเพียงทางเลือกหนึ่ง ที่ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปใช้นำไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับผม